จดหมายเหตุกรุงศรี ศูนย์การเรียนรู้และวิจัยเฉลิมพระเกียรติ 60 ปี เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 5 รอบ ในวันที่ 4 กรกฎาคม 2560 โดยมีพันธกิจเป็นศูนย์รวมการวิจัย สร้างองค์ความรู้ และสร้างนวัตกรรม เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ สร้างสุขภาวะที่ดีและเท่าเทียม เพื่อทุกชีวิต ด้วยวิทยาการขั้นสูง นวัตกรรม และความเป็นเลิศ ตามพระปณิธาน องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ผ่านเครือข่ายความร่วมมือสหสาขา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี 4 กรกฎาคม 2567 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี